อยากจัดโต๊ะ stream แต่ไม่มีพื้นที่ในการวางของใช่ปะแก้ปัญหาง่ายๆ ด้วยขาจับอเนกประสงค์ ulanzi 3 in 1 สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับก็เอาใจสาย stream เลยนะฮะสำหรับคนที่มีพื้นที่การทำงานบนโต๊ะคอมที่ค่อนข้างน้อยนะฮะวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาโดยการใช้ขาจับอเนกประสงค์ ulanzi 3 in 1 ที่มันสามารถจับได้ทั้งกล้องไฟแล้วก็ไมค์ด้วย ชิ้นส่วนต่างๆ ภายในเซตเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูตามคลิปไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใจเองนะฮะตัววัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็เนื้องานเนี่ยเก็บมาค่อนข้างละเอียด หรือเรียกได้ว่าเนียบเลยทีเดียว และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบเซตนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ ตามภาพไปแล้วกัน ชิ้นส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเสานะครับ ตัวเสาเนี่ยมีการยึดติดที่เป็นลักษณะแบบหนีบนะฮะแล้วก็จะมีฟองน้ำกันโต๊ะเป็นรอยเขาลองมาให้แล้วนะฮะวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไปที่ขอบโต๊ะแล้วก็บิดตัวลูกบิดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะฮะใหญ่ถนัดมือเลยทีเดียว หลังจากที่เราบิดเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าตัวเสาของเราเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะฮะอาจจะมีโยกบ้างเล็กน้อยเป็นธรรมดานะฮะตามโต๊ะของเราถ้าโต๊ะเราสั่นตัวเสาก็สั่น แล้วก็ในส่วนของชิ้นที่2นะฮะของตัวเสาก็จะเป็นกระบอกอย่างนี้มีเกลียวให้ จากนั้นเอาเกลียวเสียบเข้าไป แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้นะฮะเราก็จะได้ตัวเสาที่มันสูงขึ้นพร้อมรับกับขาทั้ง 3 ที่เขาแถมมาให้ ตัวขาจับนะครับให้มาด้วยกันถึง 3 ตัวด้วยกันนะฮะมาดูตัวแรกกันก่อนเป็นขาจับไม้นะครับสามารถปรับได้2 step ก็คือ step แรกปรับจากเสานะฮะแล้วก็ step ที่ 2 ก็คือปรับด้วยตัวของมันเองอย่างนี้ ที่ปลายขาจะมีรูอยู่เอาไว้ใส่ก้านไม้อีกทีนึงแล้วก็มีลูกบิดนะฮะขันให้ก้านไม้แน่น วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะฮะเอาด้านที่เป็นรูใหญ่เนี่ยเสียบเข้าไปที่เสาอย่างนี้ แล้วก็บิดให้แน่น จบเลย จากนั้นก็เอา ตัวขาไม้ เสียบเข้าไปที่รูนะฮะ ปึ๊บ จากนั้นก็บิดให้มันแน่น เป็นอันเสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัว จับไม้แค่นี้ วางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งในส่วนของตัวขาที่2นะครับก็จะเป็นขาจับไฟนะครับ ตัวนี้ปรับได้เหมือนกับขาตัวจับไมค์เลย ปรับได้2 step นะฮะ step แรกจากเสาแล้วก็ตัวมันเองอีก1 step ที่ปลายขามีเสามาให้นะฮะเสาตัวนี้สามารถยืดหดได้สำหรับติดตั้งไฟ หรือว่าเราจะใส่กลับด้านเราก็ถอดมันเป็นเกลียวอย่างนี้นะฮะถอดออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปด้านล่างอย่างนี้ สลับได้นะ แล้วก็มาถึงขาตัวสุดท้ายนะครับ เป็นขาจับกล้องตัวนี้ปรับได้3 step นะครับ จากเสาแล้วก็ตัวมันเองอีก2 step นี่แยกเป็นอย่างนี้ คือจริงๆแล้วพวก step พวกนี้เราสามารถปรับ pattern ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดแบบผมก็ได้ อย่างอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ติดตั้งไว้ให้ดูเป็น guideline ดีกว่า อีกนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับตัว Quick Disc ของกล้องเนี่ยอันนี้ผมซื้อมาใส่เองนะไม่ได้มีแถมในชุดแต่ว่าตัวหัวบอลเนี่ยมีแถมให้ในชุด หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างง่ายอธิบายแป๊บเดียวก็น่าจะเข้าใจนะครับแต่ว่า pattern ที่ผมจัดเนี่ยมันไม่ใช่ pattern ตายตัวที่เราจะต้องจัดแบบนี้ตลอดเราสามารถเปลี่ยน pattern เป็นแบบได้หลากหลายซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ pattern นี้ในการทำงานนะครับผมจะใช้ pattern อื่นๆอย่างตัวไฟเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผมมันมีไฟใหญ่อยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟเล็กผมอาจจะถอดเจ้าไฟตัวเล็กออกนะฮะแล้วใส่กล้องที่2เข้าไปแทนเราก็จะได้มุม top 1มุมแล้วก็มุมจาก side ข้างอีก1มุมอะไรประมาณนี้ และนี่ก็เป็น pattern ที่ผมใช้งานอยู่ประจำนะฮะก็จะเป็นตาม pattern นี้เลยนะฮะข้างบนห้อยกล้องถ่ายมุม top ลงมานะครับสามารถปรับยืดระยะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเอาไปมุมแคบเราก็ยืดมาไกลๆเวลาถ่ายลงมาจะได้ไม่เห็นขาเสาหรือว่าอย่างตัวขาที่2ที่เคยเป็นขาตั้งไฟใช่ไหมผมถอดไฟออกแล้วก็กลับตัวเสาเนี่ยห้อยลงมาข้างล่างจากนั้นเปลี่ยนมายึดไมค์แทนเราก็จะได้อีก feeling หนึ่งที่ว่าเป็นไมค์ห้อยลงมานะฮะจะสังเกตว่า pattern เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตรงนู้นไปใส่ตรงนี้อย่างตัวไฟเนี่ยเราสามารถเอามาวางไว้ข้างล่างก็ได้หรือว่าตัวกล้องเอามาไว้ข้างล่างแล้วเอาตัวไมค์ห้อยไว้บนสุดอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับก็จัดได้ตามที่เราต้องการอย่างตัวขาสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมันก็พับเก็บแล้วก็ทำเป็นที่ห้อยหูฟังอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับโม้มาซะเยอะถามว่ามีข้อเสียไหมข้อเสียหลักๆเลยนะที่เห็นชัดเลยก็คือ ตัวเสามันจะสั่น เวลาที่มันรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเวลาโยกนิดหน่อยมันก็จะมีอาการสั่นแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องการสั่นเนี่ยก็ตัดข้อเสียตรงนี้ทิ้งไปได้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับขาจับอเนกประสงค์ ulanzi 3 in 1 นะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะฮะแบบ Full Set ก็จะประมาณ 2,500 2,000 กลางๆผมจำไม่ได้แล้วประมาณ 2,400 บางที่ผมซื้อมานะแล้วก็มันจะมีเซตเล็กมีเสาแล้วก็มีแค่ขาตัวบนตัวนี้นะฮะตัวนั้นประมาณ 1,700 1,800 เนี่ยแหละก็ถ้าเป็นผมแนะนำนะก็คือซื้อเป็นเซตอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ